สวัสดีครับพบกับผมรายการทั่วไทยไปกับมิแกนเช่นเคยเช่นเคยครับรักกันคิดถึงกันครับนำความเป็นสี่มงคลโชคดีร่ำรวยเอง่เองๆสมความปรารถนาที่ท่านเห็นนี้คือพระผงพุทธคุณพ่อจะตุคามราม,มาเทพ เทพแห่งความสำเร็จโชคดีเฮงรวยสมความปรารถนานี่คือเรื่องจริงนะครับที่ผ่านมาย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนแต่ละวัดแต่ละสถานที่โดยเฉพาะการพุทธาพิเศษจาก วัดพระธาตุนครศรีธรรมราชนั้นถือว่าสุดยอดผมก็ตั้งใจครับหยิบเหรียญขึ้นมาอาธิษฐานขอพรเปิดปาฏิหาริย์หลับผมนะครับขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมาถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเองไม่เชื่อเหมือนกันของอย่างนี้ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ถ้าจะจริงของท่านครับก็ต้องขออนุญาตบอกว่านี่คือนี่คือปาฏิหาริย์ที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังด้วยครับนะครับบอกผมว่าโยมพิกอดโยมเป็นสื่อเป็นนักข่าวเนี่ย จงจาไว้นะพระผงจะด,ดุคามลาประเทศยังมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับขึ้นอยู่กับความศรัทธาขึ้นอยู่กับว่าใครจะมีสติปัญญามองเห็นนั่นเองนะครับพระผงจะด,ดุคามราประเทศเนี่ยต้องบอกว่านำผงพุทธคุณร้อยแปดนะครับศักดิ์สิทธิ์ที่สุดศักดิ์สิทธินะ์แห่งวัดนั้นๆนะครับแห่งวัดนั้นๆ นะครับผสมมวลสารพิธีพุทธาพิเศษยิ่งใหญ่หลายวัดปลุกเสกซ้ำไปเรียกว่าเป็นพรรษาทีเดียวครับประบบการนี่ต้องบอกว่าแขวคาดปลอดภัยทุรกิจการงานสำเร็จโชคดีโชคราบตามคำอธิษฐาน อีกความดั้งมั่นโดยบุญกุศลนำสู่ด้วยนะครับสำเร็จโชคดีแน่ๆนะครับอันนี้จากที่ผมได้สัมภาษณ์ได้เจอกับตัวเองได้รับรู้จากครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตาสั่งสอนมานะครับวันนี้นำมาฝากทุกท่านด้วยพระผมจดทุกคามรามมาเทพนะครับผมเคยอธิษฐานไว้ ว่าท่านมีเมตตาศักดิ์สิทธิ์ขอปาฏิหาริ์ปรากฏให้บิ๊กแอดได้เห็นได้รู้ปาฏิหาริ์ขั้นที่หนึ่งก็คือมีคนดังนำพระผงจตุคามรามเทพมามอบให้ผมนะครับพูดสันส้นๆง่ายๆว่าท่านอยากมาให้คุณบิ๊กแอดได้บูชา ครั้งแรกนะครับครั้งที่2ครั้งที่3นี่ล่าสุดอาจารย์เดชนี่พระผงจทุคามลาประเทศเนี่ยหลายองค์ได้จากอาจารย์เดชอ,อาจารย์เดชนะครับคุณดังบางโทร,รัสสมุทรสาครมอบให้นะครับไม่ต้องเช่าเลยมอบให้นะครับผมจึงนำรื่งราวข่าวดีนำพุทธกคุณศักดิ์สิทธิ์ท่านจะอธิษฐานอย่างไรสำเร็จสำเร็จ สำเร็จจริงๆครับขอให้มีความเชื่อมั่นตั้งใจคุบ่าช่วงนี้เป็นโอกาสดีหลายท่านไม่เก็บแล้วนะครับเราได้พบเจอนะครับเช่าบูชาก็ไม่แพงนะเออไม่แพงไม่แพงเผอๆก็ให้ด้วยนะครับแต่ท่านมีที่บ้านก็สามารถตั้งณโมสามจบนี่ครูบาอาจารย์ท่าแนะนําเลยตั้งนะโมสามจบ ระล,ล,ลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังคุณนะครับถึงพ่อจาตุคามรามเทพแล้วก็ครูบาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านได้สร้างพระจตุคามรุ่นนี้มาครับและขอพรเลยครับขอพรตามความศรัทธาตามความปรารถนานครับโชคดีสมความปรารถนาจริงๆมามากมายนะครับนี่ ตั้งลโมงสามจบนะครับอย่าลืมนะครับง่ายแค่นี้ง่ายแค่นี้นะครับผมมีทำประจําแล้วก็เกิดปาฏิหาริมามากมายอย่างต่อเนื่องนะครับไว้โอกาสดีๆมาเล่าสู่กันฟังในตอนต่อไปสําหรับวันนี้ก็นําพระผงจัุคามรามเทพเป็นสีเป็นสีมงคลมากๆเป็นสีมงคลมากๆา,กากฝากทุกท่านนะครับเก็บไว้นะครับบูชานะครับติดรถติดบ้าน ติดสำนักการนะครับมาบูชาที่สํานักงานห้อยติดตัวก็ได้ผมก็ห้อยนะวางพิเศษพิเศษนะครับนะครับอ่อยบูชาอาธิษฐานเป็นสีมงคลแค้วคาดปลอดภยัยโชคดีธุรกิจการงานสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองตามคําอธิษฐานนะครับนี่คือสิ่งดีๆที่รายการทั่วไทยไปกับพิแกสนำมาฝากทุกท่านคลิปนี้อาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็พูดไปเรื่อยนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษนะครับขอทุกท่านโชคดีด้วยบารมีแห่งพ่อจตุคามรามเทพประธานพรทุกท่านโชคดีเฮงเฮงสมความปรารถนาในทุกสิ่งทุกการใครได้มีประสบการณ์ก็เขียนมานะครับเขียนมานะครับผมได้ขออนุญาตให้การมาสื่อสารนำเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอตอนต่อไปวันนี้ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณขอบคุณที่สุดสวัสดีค่ะ